คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดอกเตอร์จิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ คุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าณวันนี้ค่ะ เราอยู่ในยุคที่เรียกว่าเป็นยุค สี่ IR ค่ะ หรือ The Fourth Industrial Revolution ค่ะ เรียกว่าเป็นยุคของการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ สี่ ค่ะ หรือภาษาไทยนะคะ เราเรียกกันว่าเราอยู่ในยุคอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ค่ะ นั่นหมายความว่าในยุคนี้ค่ะ โลกของการผลิตนั้นมีการผสมผสานเอาเทคโนโลยีนะคะ ที่ทันสมัยแล้วก็ดิจิทัลค่ะ เข้ากับระบบเศรษฐกิจสังคมและชีวิตประจำวันของพวกเราด้วยนะคะ การปฏิวัติครั้งนี้ค่ะ เป็นการรวมเทคโนโลยีที่เราจะเห็นเลยนะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ยมีทั้งหุ่นยนต์ค่ะ อินเทอร์เน็ต หรือเรื่องของเครื่องพิมพ์สามมิตินะคะ เรียกว่า ทรี ดี นะคะ ที่นำเข้ามาใช้ในกระบวนการผลิตสินค้าเอ่ยบริการเอ่ย และเราจะเห็นมากขึ้นว่ามีการใช้หุ่นยนต์เนี่ยมาทดแทนคนด้วยนะคะ ในการทำงานต่างๆ หลายคนในองค์กรที่เป็นพนักงานอยู่ก็เลยรู้สึกตุ้มๆต่ำๆเลยว่า โอ้ยตายแล้ว แล้วต่อไปนี้เราจะทำอย่างไร เอ๊ะ ถ้าเรามัวแต่วิตกค่ะ หรือกังวลคงไม่ได้การแน่เลยนะคะ สิ่งที่จำเป็นเลยนะคะ สำหรับพนักงานในองค์กรยุค สี่ IR ค่ะ เราจำเป็นที่จะต้องปรับตัว ซึ่งความสามารถในการปรับตัวที่สำคัญนะคะ วันนี้ค่ะ จะนำเสนอด้วยกันทั้งหมด เจ็ด อย่างด้วยกันนะคะ อันแรกเลยค่ะ เราต้องเริ่มต้นในการพัฒนาด้านของความรู้ค่ะ เกี่ยวกับด้านดิจิทัลอะค่ะ หรือว่าการทำงานร่วมกับเทคโนโลยี เดิมหลายๆคนจะบอกว่าฉันปฏิเสธ โอ้ยคนสำคัญสิ มันต้องเป็นคนสิที่ดูทุกอย่างได้รายละเอียดทุกสิ่งอย่าง แต่ปัจจุบันค่ะ ความคิดแบบนี้ค่ะ อาจจะใช้ไม่ได้ค่ะ ในการทำงานบางประเภทค่ะ และตัวของเราเองค่ะ ควรที่จะต้อง up skill นะคะ หรือ reskill ตัวเอง ในหลายๆเรื่องเลยนะคะ ให้มีความรู้เท่าทันกับเทคโนโลยีใหม่ๆค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของ เอ ไอ เรื่องของ Big Data ก็ดีนะคะ หรือลองอ่านค่ะ ลองเรียนรู้สิ่งต่างๆ แม้ว่าในงานที่เราทำอยู่ค่ะ อาจจะไม่เกี่ยวข้อง ยังใช้แรงคน ยังใช้สมองความคิดของคนได้ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าการเรียนรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้ อย่างน้อยๆเราก็รู้เท่าทันกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ หรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆที่เกิดขึ้นในโลกปัจจุบันนี้ได้ อย่างที่สองค่ะ เราต้องมีทัศนะค่ะ ของความคิดที่ยืดหยุ่นและคล่องตัว สมัยก่อนค่ะ เราอาจจะพูดแค่ว่าแค่ทัศนคติเชิงบวกก็น่าจะพอนะ แต่ปัจจุบันค่ะ ความคิดของเรานั้นเราจะต้องมีทัศนคติที่พร้อมยืดหยุ่นและพร้อมจะปรับตัวด้วยค่ะ การยืดหยุ่นนั่นหมายความว่าเราอาจจะปรับเปลี่ยนนะคะ ได้ตามสถานการณ์ แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้การคิดหรือทัศนคติที่เริ่มมีความหยุ่นตัวคล่องตัวขึ้น นั่นหมายความว่าเมื่อใดก็ตามที่เกิดความท้าทาย หรือสถานการณ์ที่ยากลำบากเกิดขึ้นเข้ามาในการทำงานหรือในชีวิตค่ะ เราจะต้องมีทัศนคติที่พร้อมนะคะ ปรับตัวเองค่ะ ถอยมาตั้งหลักและ เอาชนะกับความยากลำบากเหล่านี้ไปให้ได้ มันจะสามารถที่จะทำให้เราอยู่ในสังคมหรือในยุคนี้ค่ะ ได้ด้วยนะคะ ด้วยการที่เรียนรู้นะคะ กับการจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นความท้าทายต่างๆ ไม่ใช่การวิ่งหนีต่อไปละ แต่พร้อมที่จะเผชิญค่ะ เพื่อให้ตัวเองนั้นมีภูมิต้านทานที่ดีขึ้นด้วยทางด้านร่างกายและจิตใจ อย่างที่สามเลยค่ะ เรียนรู้การทำงานเป็นทีม แม้ว่ายุคทุกวันนี้อาจจะมีในเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาช่วยมากขึ้นนะคะ สื่อออนไลน์ค่ะ หรือว่าการเท็กซ์ข้อความต่างๆ ในแง่ของการส่งข้อมูลข่าวสารกัน แต่สิ่งสำคัญเลยนะคะ มนุษย์ก็ยังคงที่จะต้องเจอเจอกันอยู่ หรือว่ายังคงต้องประสานการทำงานอยู่ค่ะ แม้การสื่อสารเราจะผ่านทางข้อเขียนนะคะ หรือว่าผ่านทางข้อความ หรือเรื่องของการใช้คำพูดของเราค่ะ การที่คิดถึงใจเขาใจเราในการทำงานนะคะ ให้เกิดขึ้นได้คิดถึงเป้าหมายด้วยเนี่ย มันจะทำให้ค่ะ ระบบของการทำงานที่ใช้เทคโนโลยี และระบบค่ะของการทำงานที่ยังต้องใช้การสัมพันธ์ระหว่างบุคคลการประสานงานร่วมมือกัน มันผ่านไปได้ด้วยดี เพราะต่างคนต่างเข้าใจในเนื้องาน และต่างคนต่างรู้ใจในการทำงาน หรือเข้าใจกันดีด้วยกันในการทำงานให้ดีมากขึ้น อย่างที่สี่เลยนะคะ เราเองจะต้องบอกตัวเองว่าทุกๆวันเราจำเป็นจะต้องเรียนรู้ การเรียนรู้จะไม่ได้จบค่ะ อยู่แค่ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกเท่านั้นนะคะ หรือว่าจะพูดว่า อะ ถ้าอย่างนั้นฉันไปเรียนเพิ่มเติม เดี๋ยวฉันจะเข้าไปดูอะไรเพิ่มนะคะ หลักสูตรที่เป็นหลักสูตรระยะสั้น นั่นคือการพัฒนาตนเอง ใช่หรือไม่ ใช่ค่ะ ในด้านหนึ่งค่ะ แต่อีกด้านหนึ่งค่ะ การพัฒนาตนเองในทุกๆวัน นั่นหมายความว่าทุกๆวันเราต้องดูว่าเราได้สังเกตค่ะ เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่อะไรบ้าง ผ่านการสังเกตในสิ่งที่เราทำทุกๆวันก็ได้นะคะ แล้วก็เรียนรู้ว่าสิ่งต่างๆที่เราทำทุกๆวัน ตัวเราทำแตกต่างจากคนอื่นหรือไม่ คนอื่นทำเสร็จเร็วกว่าเราได้อย่างไร และมีเรื่องไหนที่เป็นเรื่องใหม่บ้างที่ฉันน่าจะรู้เพื่อเอามาพัฒนาทักษะที่มีอยู่ของตัวเอง หรืออาจจะเป็นทักษะใหม่ๆ ความรู้ใหม่ๆ ที่ฉันไม่เคยเรียนรู้ตรงนั้นมาก่อนเลยนะคะ โลกปัจจุบันอาจจะเรียกว่าต้องเป็นโลกที่เรารู้กว้างค่ะ รู้ลึกไม่ใช่รู้ ถ้ายิ่งรู้ลึกได้ด้วย รู้กว้างได้ด้วย ยิ่งดีมากขึ้น จะไม่ใช่โลกแบบเดิมที่เรียกว่าต้องเจาะลึกแล้วก็ลึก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 เพียงอย่างเดียวนะคะ แต่เรียกว่าอาจจะต้องมีทั้งกว้างแล้วก็ทั้งลึก นึกถึงภาพของหวีอะค่ะ จะมีแนวที่เรียกว่าเป็นสันหวีเนาะ แนวกว้าง แล้วก็ตัวของหวีเองค่ะ ที่ซี่หวีแต่ละซี่นั้นเป็นแนวลึกอะค่ะ ถ้าเรายิ่งมีนะคะ ความรู้ในหลายๆด้านด้วย ตรงนี้ยิ่งจะทำให้เรานั้นปรับตัวกับโลกปัจจุบันได้ดีมากขึ้น อย่างที่ห้าเลยค่ะ กล้าที่จะออกจาก comfort zone ค่ะ ก็คือพื้นที่ที่เคยชินค่ะ นั่นหมายความว่าในแต่ละวันลองสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ คิดอะไรใหม่ๆ เมื่อกี้ในข้อที่สี่คือการรับเรื่องใหม่ๆเข้ามา การเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ แต่ข้อนี้นะคะ กำลังพูดถึงว่าการคายออกอะค่ะ คายออกจากตัวเรา โดยการคายออกไม่ใช่สิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว แต่ค่ะ กล้าที่จะคายสิ่งที่รู้อยู่แล้วค่ะ ไปสร้างการต่อยอดอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ การคายความรู้ออกมา เราจะได้คลายค่ะ สิ่งที่เรานั้นได้เรียนอย่างบีบแน่นขึ้นมาแล้ว มีทั้งคายและคลายเข้ามาผนวกรวมกัน มันจะได้เป็นก้อนของนวัตกรรม ก้อนของความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ ที่เราสามารถนำมาใช้ในการทำงานของเรา แล้วก็ในการแก้ปัญหาที่ดีได้นะคะ ทำให้ตัวเราเองเนี่ยสามารถที่จะมองนะคะ กับปัญหาต่างๆ ได้กว้างขึ้นกว่าเดิม ดีขึ้นกว่าเดิมด้วย และถ้าเรามีความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วการคิดอะไรใหม่ๆที่ต่อยอดได้ มันจะไปเชื่อมโยงค่ะกับการมีทัศนคติที่ยืดหยุ่นและคล่องตัวตามข้อที่สองที่ได้บอกไปนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ข้อที่หกนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องพัฒนาค่ะ ในเรื่องของการเข้าใจโลกเข้าใจสังคม และก็เริ่มที่จะบอกตัวเองว่า และฉันเองนอกจากจะเข้าใจแล้ว ฉันจะมีส่วนร่วมที่จะทำให้สังคมดีขึ้นได้อย่างไร นึกถึงง่ายๆเลยค่ะ ถ้าสังคมมัวแต่พัฒนาและคนมัวแต่ที่จะเสพจากการพัฒนานั้นนะคะ โหทุกคนนะคะ เน้นในเรื่องของเข้าใจตัวเอง ให้ตัวเองให้ดีขึ้น แต่ลืมใส่ใจคนรอบข้างค่ะ แน่นอนเลยว่ามันคงเป็นสังคมที่มีแต่การแข่งขันกันนะคะ แล้วก็อยู่ตัวใครตัวมันไม่ได้ดูแลซึ่งกันและกัน และสุดท้ายจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เราก็คงรู้สึกว่ามันประสบความสำเร็จแบบโดดเดี่ยวอะค่ะ การเข้าใจสังคมค่ะ การเข้าใจการเปลี่ยนแปลง การที่เราช่วยกันรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ นึกถึงใจเขาใจเรา นึกถึงสิ่งที่มันจะเกิดเป็นผลกระทบ อันเนื่องมาจากเป็นการกระทำของเรานะคะ หรือแม้กระทั่งการใช้พวกเทคโนโลยีต่างๆอะค่ะ การใช้วัตถุสิ่งของต่างๆ การใช้ทรัพยากรโลกนี้ค่ะ เรานึกถึงใจเขาใจเราด้วยนะคะ เพื่อโลกของเราจะได้อยู่ได้นานขึ้น แล้วก็เราจะได้ช่วยกันรักษาโลกให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ และภาพลักษณ์ขององค์กรที่เราทำอยู่เนี่ย ก็จะดูดีด้วยว่าเป็นองค์กรที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม และตัวเราก็เป็นคนหนึ่งที่รับผิดชอบต่อสังคมด้วย ปิดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วคือข้อที่เจ็ด กลับมาที่ตัวเองบ้างละกัน คือเราเองจำเป็นที่จะต้องไวพอกับการที่มีสติรู้ตัวค่ะ รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของร่างกายและจิตใจของคนเรานะคะ กายใจต้องแข็งแรงนะคะ จัดสมดุลดีๆ ในด้านการใช้ชีวิตการพักผ่อนค่ะ แล้วก็การให้สิ่งดีๆกับตัวเอง หลายคนเนี่ยทำงานเยอะมากจนไม่ได้พัก หรือบางคนค่ะ พอพักก็เหมือนไม่ได้พัก เพราะว่าหัวสมองยังใช้อยู่ จนกระทั่งเรานั้นไม่ได้นอน เพราะเวลาพักของเราอาจจะใช้กับการเล่นเกมเอ่ย ดูข้อมูลข่าวสารนะคะ หรืออยู่ในโลกโซเชียล จนกระทั่งการพักผ่อนที่แท้จริงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับค่ะ การได้อยู่นิ่งๆกับตัวเองบ้าง ที่จะเรียกว่าฉันได้พักจริงๆนั้นหายไป ดังนั้นค่ะร่างกายก็จะทรุดโทรมนะคะ จิตใจก็จะรู้สึกว่าเรานั้นมันรู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกเคว้งคว้าง หรือรู้สึกว่ามันเหมือนกับมันลอยๆค่ะในจิตใจ เพราะว่าตัวเราเองเราไม่มีช่วงเวลาที่ให้ใจของเราได้พักใจกันเลย ถ้าเราทำแบบนี้ได้ค่ะ ทั้งเจ็ดข้อค่ะ เชื่อมั่นนะคะว่าแต่ละท่านจะสามารถที่จะปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงและอยู่ในโลกนะคะของยุคอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ได้อย่างดีเลยนะคะ ค่อยๆปรับตัวกันไปเรียนรู้กันไปนะคะ ทุกชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ถ้าเราเรียนรู้จักและเท่าทันชีวิตของเรานะคะ เท่าทันโลกของเราด้วยการเรียนรู้ในการอยู่บนโลกใบนี้ค่ะ จะทำได้ดีและมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ พบกันใหม่กับเรื่องราวดีๆในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ